เราใส่ไข่ขาวลงไป นี่คือคุณอูด คุณอูดคือน้องชายดิฉันเองนะจ๊ะ เพราะว่าดิฉันก็คือลูกบุญธรรมของคนบ้านนี้ ใช่
นี่ใส่เดี๋ยวมันเดือดแล้วนะเจ๊แล้วก็อีกแป๊บนึงนะ
เขาเอาไข่ขาวใส่ลงไป เพื่อเพิ่มความข้นให้นี่ ใส่ที่หลังได้ไหมเนี่ย
ได้
เดี๋ยวมันสุกไม่กินสุก คุณอูดนะคะ จะทำเองให้คุณอูดทำนี่
แล้วก็เราก็ตักโจ๊กใส่ชามเลยนะ ใส่ไปสักครึ่งหนึ่งนะ เดี๋ยวใส่ไข่
แล้วใส่ไข่ลงไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยเนียนมากเลยอะ
ไม่ให้มันสุกมากไม่ให้มันสุกมาก
เฮ้ยพอแล้วไหมกินไม่หมด
อันนี้คือเนื้อ
เนื้อปูแน่น
ปูทะเลที่แกะ จริงๆแกะเมื่อเช้านะแล้วก็ส่งมาจากเมืองจันทร์แล้วเพื่อจะขายเลย
เออ เราส่งจันทบุรี
ใช่แล้ว
นี่คือตัวหนึ่งเหรอ
นี่ประมาณ4ตัวถ้านับกล้ามกันเนี่ยเห็นไหมมันเขาจะใช้ไซส์ประมาณสักขีดครึ่งถึง2ขีดอะ
เนี่ย ปกติมันเป็นปูทะเลเนาะไอ้
แกะ เป็นปูทะเล
ปูปกติมันเป็นปูม้าเนาะ
ส่วนใหญ่เราจะเห็นในตลาดคือปูม้าหมดแต่ของเราแบบปูทะเล
ปูม้าหมด เพราะว่าอะไร
เพราะว่า
มันหวานกว่าเนาะ
มันหวานกว่าแล้วก็มันหาคนแกะยากแล้วเปลือกมันแข็งไง
มันเนี่ย ใช่ดูดิ
แล้วการกินถ้าคนที่กินปูเนี่ย ความสุขที่สุดก็คือแม่งกินปูไม่ต้องแกะ
ใช่ แกะมาแล้วความสุขก็คือแกะมาแล้ว
<laughs> แกะมาแล้ว แกะมาแล้วแล้วทีนี้เราก็จะโรยไปข้างในทีนี้เดี๋ยวก่อนโรยเรา
โอ้เดี๋ยวเซ็ตไซส์เนี้ยถ้าเกิดหมดใส่หมดกล่องเนี้ยหนักกี่ขีดอะ
กล่องนี้
กล่องเนี้ย
เวลาเขาจะสั่งพิเศษเนี่ยก็จะใช้ทั้งกล่องประมาณ2ขีด
2 ขีด
2ขีดก็ประมาณสักเนื้ออย่างเดียวก็ประมาณสัก4ตัวกว่า4ตัวประมาณ4ตัว
ใส่ลงไปในนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ใส่ไปนี้ ถ้า double ปูก็450
โอ้สุดยอดอะ
แต่ถ้าเกิดว่าธรรมดาก็จะ2ใน3ก็อยู่ที่ประมาณ350
350กับ450เฮ้ยยอมเพิ่มอีก100แล้วกันใส่ให้หมดเลย
เพราะว่า แล้วแต่คนชอบไงแล้วแบบบางคนก็บอกเอาแค่นี้พอแต่สำหรับเราเรากินปูต้องกินให้สุด อัดไปเลย
เขาไปหากระดองปูมาเพิ่มความสวยงามนี่ใช่ไหม
นี่ก็ไซส์ที่เราใช้จริงๆก็คือไซส์ประมาณ
นี่เหรอปูที่เราแกะอย่างเงี้ย4 ตัว
นี้เล็กกว่าหน่อยไซส์ใช่ไซส์ประมาณนี้บวกลบนิดหน่อย นะแล้วก็เวลาผมขายผมก็จะเรียงลงไป
โหไง
นี่แหละ
อุ้ย อุ้ย โหดมาก
จะเข้าใจใช่ไหม
อุ้ยโหดมากโหดมากอันนี้โหดมาก
อันนี้โหดนะ แล้วก็เสร็จนั้นเราก็โรยกระเทียมเลย
ไว้
กระเทียมโรยหน่อยนะเพื่อความอร่อยแล้วก็เจ๊กินพริกไทยไหม
กิน โอ้เดี๋ยวช้อนมานะ นี่ โอ้โหนี่ยังเกาะกันเป็นก้อนๆอยู่เลยอะ ความสวยงามของมันแล้วนี่ไข่
ใช่ตัวกระดองมัน
ดู ไอ้ตรงมันอะมันที่ติดกระดองมันเด้
เราแกะหมดเลยนะแกะใส่เข้าไปหมด
คือมันไม่กินไม่ได้ในมันที่ติดกระดองมันอะ
โอ้ยมันคือที่สุดแล้วของแจ้แล้วอันนี้ <laughs> ข้าวต้มเราอ่ะมันจะมีรสชาติระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เค็มแล้วก็ไม่ได้หวานมันคือเค็มอ่อนๆทีนี้มันมาเจอเนื้อปูที่หวานมาก แล้วจะเข้าใจว่ามันอร่อยยังไงเดี๋ยวเจ๊ต้องกินดูแล้วจะเข้าใจว่ามันอร่อย
เอาโรย
เอาโรยเจ๊โรย
นะตักนี่โรย จะเอาขิงโรยลงไป
ขิงโรยก่อน
เอาขิงโรยไป
เราจะใส่ขิงเยอะบางทีมันดับกลิ่นปูหน่อยนึง ดับคาวปูหน่อยนึงแล้วก็ต่อไปก็โรย
มึงอย่าโรย มึงอย่าโรยของกูขนาดนั้นดิอีอุดมึงก็โรยแค่
โอเค
นี่
แล้วพริกไทยใส่ยัง
กระจุยหมดแล้วพริกไทยโรยทีหลังได้หมดนะจ๊ะ นี่จริงๆแค่นี้ก็ได้ชิมแล้วเนาะ
อุ้ยมันเผ็ดไอ้นี่พริกไทยผมเข้มมากนะ
นี่ เป็นไง
โอเค
ขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะคะแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ สะอาดแล้วเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเด็ดสุดเนี่ยนะคะคือปลาต้องโก นางเอาไปป่นค่ะร้านนี้เอาปลาต้องโกไปป่นเพื่อความละมุนละไมลิ้น นี่ ดูนี่นะปูโจ๊กดูนี่นะ ดูนี่ ดูเนื้อปูเอาโจ๊กก่อนขึ้นมาก่อน ความเนียนของเนื้อโจ๊ก ดูความเนียนของเนื้อโจ๊ก โอ้โห แล้วดูก้อนปูก้อนที่มันอยู่แถวๆนี้ ดีงามใครจะว่ายังไงดิฉันว่า ส่วนที่น่ากินที่สุดคือส่วนที่เป็นมันติดกระดองอย่างนี้ ตักคนเดียวก็จะหมดแล้วไหมนี่ แบบนี้แล้วเราก็ โรยทับด้วยกระเทียมเจียวนิดนึงใครที่ชอบอย่างนั้นนะจ๊ะแล้วก็อันนี้เลย เด็ด ปลาต้องโกตัวน้อยป่นนะจ๊ะ อันนี้ก็ใส่อันนี้เข้าไปอีก หน่อยหนึ่ง โอ้โห ดูคำนี้คนนี้ก็กินหมดไปแล้วส่วนนี้ฉันยังไปไม่รอดไม่ถึงไหน ความดีงามของ ถ้าใครบอกว่าอร่อยกว่าร้านนี้ เอามาวางเรียงกันเลย แม่ว่าสุด ความข้นเป็นคนชอบกินโจ๊กข้นๆ ความข้นของโจ๊กที่มีทั้งตัวโจ๊กเองกับ ไข่ขาว ที่รวมกัน แล้วก็ เวลากินเข้าไปปูเวลามันหวานนะมันไม่ใช่ปูแช่น้ำแข็งแบบโง่ๆมาแบบ โยนใส่ไปแล้วจืดๆไม่รู้สึกอะไรเลยอันนี้แบบปูหวานมากแล้วก็มีความมันของ ส่วนที่มันที่ติดกระดองอ่ะ แล้วพอมันเจอขิงเวลาเรากัดโดนขิงอ่ะมันจะช่วย ทำให้กลิ่นปูที่มันจะคาวนิดนิดนึงสำหรับคือกลิ่นธรรมชาติของปูนะไม่ใช่เกิดจากความไม่สดนะมันจะแบบ มันจะหายไปแล้วมันจะเข้ากันมากเคี้ยวไปสักพักหนึ่งเราจะเจออะไรเราจะเจอผงป่นๆของปลาท่องโกตัวน้อย ดูกี่ทีเราก็บอก สุดยอดอ่ะ ไข่ปูเนี่ยนะคะคุณ เป็นอะไรที่ ต้องกินเป็นอย่างแรกก่อน ตายไหม คิดว่าตายหมู่ คิดแล้วก็ กินให้ดู สุดยอดอะ ทุกครั้งที่กิน ปูไข่ดองร้านนี้ จะรู้สึกอยู่อย่างเดียวว่าเหมือนมีผัวเป็นอควาแมนผัวออกไปทำปูไข่ดองมาให้กิน <laughs> มันอร่อยมากขออนุญาตใช้มือ ในความ ปูไข่ดอง มันเป็นน้ำแข็งอะ แล้วน้ำจิ้มนางนะ มีความน้ำจิ้มดูความน้ำจิ้มของนาง โอ้ย บางที การกินมันก็ทำให้เราลืมทุกอย่างนะ ขึ้นสวรรค์ สวรรค์อยู่ในปากนรกอยู่ในใจ อร่อยมาก คุณคะอันนี้แม่ก็มายืนอยู่ข้างหน้าเตาเลยแม่ชอบกินข้างเตากินข้างเขียง อันนี้นะคะปล่อยให้อูฐทำให้ทุกวันนี้มันเป็นช่วงแบบเทรนด์ปลาหมึกย่าง เราไปไหนเราก็จะเจอปลาหมึกย่างซึ่งปลาหมึกย่างอ่ะบางที่เนี่ยมันแพงไป ไม้หนึ่งแบบว่า กินไม่ได้กี่คำเองอะหั่นมากินเป็นไม่กี่คำเองจะร้อยอย่างเงี้ยโอ้ยเนี่ยอะไร
150 200
อย่างเงี้ย ตัวละ
ใช่
อย่างเงี้ยตัวละ150แล้วตัวใหญ่อย่างเงี้ยอ่ะโอ้หยิบลองหยิบด้วยตัวใหญ่ไซส์เนี่ย โอ้ยตัวใหญ่ไซส์เนี่ย
นี่ก็ประมาณ300
อันนี้300เองถ้าเราแบบดูดิ
350 400แล้วแต่ตามช่าง
300ถึง400แล้วแต่ไซส์นะ
อย่างเงี้ยไซส์อย่างเงี้ย250
350
202
อ่ะอันนี้200
250เจ๊
อันนี้250เนาะ
เวลาย่างมันจะหดไปหน่อยนึง
ใช่แล้วก็ไซส์ใหญ่นี่ประมาณสัก400
300-400ประมาณนี้
การกินปลาหมึกเนี่ยปลาหมึกมันจะต้องตัวแบบจะหนาแค่ไหนก็แล้วแต่เวลาปิ้งย่างมันนอกจากมันสดแล้วมันต้องปิ้งพอดีแล้วปิ้งเตาถ่านเพราะถ้ามันสุกเกินไปนะ มันจะมี ผิวสัมผัสนะคะเหมือน เคี้ยวรองเท้าแตะตาช้างดาวใครเคยไหม ไม่รู้เดาว่ามันจะเป็นประมาณนั้น แล้วความเด็ดของการกินไอเนี่ยชนะกันตรงไหนรู้ป่ะคือปลาหมึกเนี่ยเรายังหาซื้อได้เจ้าไหนที่เราว่ามันดีแล้วก็ความสดความอะไรอ่ะมันก็คล้ายๆกันแต่ชนะกันที่อะไรน้ำจิ้มร้านนี้ต้องบอกเลยว่าน้ำจิ้มเผ็ดเผ็ดปึ๊ดอร่อยมากเผ็ดแซ่บเผ็ดแบบเผ็ดฟาดปากกันไปข้างแต่ น้ำจิ้มหวานเขาอะ มันโคตรอร่อยไปยิ่งกว่านั้นอีกอะ เราจะทำการผสมน้ำจิ้มเผ็ดกับน้ำจิ้มหวานรวมกันนะจ๊ะ อย่างนี้ แล้วเราก็แหมะนี่ ใส่ลงไปในนี้ แล้วเราก็คน ดูสิคะคุณ ส่วนนี้อร่อยที่สุดนะ ที่เราชอบกินที่สุด คือ หนวด หนวดคือส่วนที่อร่อยที่สุด จิ้ม โห Cheers หนวดมันเป็นอะไรที่กรุบกรับที่สุด อีปุ่มเล็กๆที่ปลายหนวด เวลามันโดนลิ้นเราเนี่ย มันเหมือนเป็นอะไรที่แบบ เหมือนคนดื้อๆที่เราอยากได้ มีความฟินอยู่ที่ปลายลิ้น แซ่บมากๆ กุ้งแม่น้ำนี่เป็นกุ้งแม่น้ำจากไหนพม่าหรือไทยหรืออะไรยังไงพูด
อันนี้ผมมาใช้ของพม่าผมว่ามันตั้งแต่ใช้มาเนี่ยกุ้งพม่าเป็นกุ้งที่ดีที่สุดละดีกว่ากุ้งไทยที่เลี้ยงนะนี่คือกุ้งแม่น้ำแท้ๆแล้วเนื้อมันจะแน่นนุ่มมันจะพอดีของมันอ่ะแล้วก็ไม่ยุ่ยเก็บได้ สองก็คือไขมันอ่ะมันเป็นดินน้ำมันเลยเดี๋ยวจะแหวกให้ดูเนี่ยเดี๋ยวจะตัดให้ดูว่ามันเป็นก้อนๆเลยแล้วกินมันคือไขของมันจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบว่าไปซื้อมันเติมอ่ะกุ้งตัวหนึ่งแผ่มาแล้วไข่เยอะๆอันนั้นมันโอเวอร์ของจริงมันมีก้อนเท่าหัวมันแค่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้เจ๊ดูเนี่ย
เราก็ต้องมือแงะมันออกมาโอ้มันมีอยู่แค่นี้เองเนาะ
เห็นนะ แค่นี้เองนี่คือของเขาเรียกว่า
ของแท้ๆมันก็มีแค่นี้
คุณภาพคือกุ้งคุณภาพจริงมันก็เป็นอย่างเงี้ยสีมันจะออกอย่างเงี้ยเนื้อมันจะแบบเนี้ยเราก็แบะมา แล้วแบะ
เอามือแบะเอา
ใช่แล้วก็มือแบะ ดันออกมาดัน
อ๋อดันออกมา
แต่ต้องชำนาญหน่อยนะเพราะว่าแรกๆขายก็เสียไปเยอะ เวลาคนเขาอยากจะกินเขาอยากกินมันหัวไง อย่างเงี้ยเราก็แบะแต่เราพยายามต้องละเอียดนิดนึงเบาๆนิดนึงเพราะ กุ้งมันมี กุ้งเขาเรียกกุ้งสดอ่ะมันโอกาสแตกมันมีเนี่ยเราก็แบะอย่างเงี้ย
อันนี้ มาแล้วเขาบอกว่าต้องกินตอนนี้เลยนี่ถ้ากินตอนนี้มันจะเป็นทรงอย่างนี้โหดูดิ มันเหมือนกินทาร์ตไข่จริงๆเหมือนที่อูดบอกมันคือทาร์ตไข่ ว้า ชิมแล้วนะ มันอร่อยจังเลยอ่ะมันหอมมันแบบ มันที่มันอร่อยกว่าเนยอ่ะ มันหอมกว่าเนยก็คือ มันจากหัวกุ้งนี่เองเนาะ นี่เรามาดู เนื้อของมันเวลาที่มันปิ้งขึ้นมาใหม่ๆอ่ะต้องกินมันเด้งมาก เนี่ย โอ้โห อือหือ การดีดตัว ดูการดีดตัวของนาง อือหือ อุ้ย ดูการดีดตัวอันนี้ แล้วจิ้มแบบนี้เข้า มาดูการจิ้ม จิ้มแล้วจิ้มอีกแบบนี้ โอ้ กินแล้วนะ เอาไม่ตอแหลพูดจริง ตั้งแต่ทำรายการมาแล้วไปกินจิ้ม พวกเนี้ยตามร้านต่างๆอันนี้สุดเพราะอะไร ระยะเวลาของการได้กิน มันขึ้นมาแล้วกินเลยถ้าเราไปถ่ายตามรายการปกติทั่วไปอ่ะมันต้องเย็นแล้วแล้วเราต้อง acting นิดนึง <laughs> อันนี้ ไม่ต้อง acting มันไหลไปจริงๆมันคือของจริงมันคือความเป็นธรรมชาติของความอร่อย เนื้อมันอะ หนึบเด้งแล้วมันความชุ่มชื้นของมันสูงมากความอุ่นๆของมันยังอุ่นอยู่ในลิ้นของเราแล้วน้ำจิ้ม แซ่บมากกลิ่นพริกหนูสวนนี่ขึ้นจมูกกลิ่นมะนาวก็ขึ้นจมูก หอมมะนาวหอมพริกขี้หนูสวนนะแล้วมีความเผ็ดเปรี้ยวเค็มมีหวานนิดๆอยู่แล้วปลายๆคือปกติน้ำจิ้มอ่ะ มันต้องรสชาตินี้แต่ส่วนใหญ่ที่เราได้เจอมันจะหวานมากแบบ อันนี้ perfect อ่ะ แม่ว่าสุด เอาค่ะ แซ่บขนาดนี้นะกินน้ำกี่ทีก็ไม่หายแซ่บเผ็ดแซ่บอร่อยมาก EP นี้เป็น EP ที่ สะใจมากๆนะคะ EP หน้าจะพาไปกินที่ไหนนะคะก็ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งรอด้วยนะคะฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยกับแม่ยั่วเมืองค่ะสวัสดีค่ะ